สวัสดีครับพี่น้อง จูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับมื้อนี้อยู่กับบ่าวจูนผู้บ่าวหนากลมคนอีสานบ้านอยู่เขตเทศบาลเฮ็ดงานอบตมื้อนี้บ่าวจูนอยู่กับบ่าวเล่พี่น้อง
ครับผม
บ่าวเล่บ้านค่ำสังบอนะครับเนาะ
ครับครับ
บ้านค่ำสังบอตำบลน้ำปีกอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญมื้อนี้บ่าวเล่งัวในคอกสองคอกพี่น้องถึงสิบบ่สองคอกสองคอกนี่
เกือบฮอดแปดเก้าตัวครับ
เกือบสิบ แปดเก้าโตแต่ว่าสิเปิดให้พี่น้องเบิ่งราคาสองโต
ครับ
สองสาวนะครับเนาะ
สองสาวครับ
อ่ายกหัวเพิ่นขึ้นได้เบิ่งบ่ครับเนี่ยเดี๋ยวพี่น้องถ้าพี่น้องอยากเบิ่งหัวเพิ่นยกข้อขึ้นนิดนึงครับ
ขึ้นมาก็
โอ้ย <laughs> อ่าแม่นี่สีแดงพี่น้องสีแดงนะครับท้ายสูงประมาณร้อยร้อยสี่สิบเด้บ่
ครับผมได้สี่สิบครับแม่นี่ครับ
ร้อยสี่สิบนะครับมามาแล้วพี่น้องอุ้ยหนังหนาครับหนังหนาแข้งขาดำนะครับคีบหูดำออกโบดนะครับเป็นลูกผสมบามันเนาะครับเนาะ
ครับ
ผสมบามันมาแล้วพี่น้องอุ้ยงามแห้งครับแข้งขาใหญ่บ่เป็นหยังครับให้เพิ่นย่างเล่นเลยเออเฮาสิได้เบิ่งว่าทางย่างเพิ่นงามหรือบ่งามพี่น้องสิได้ประกอบการตัดสินใจแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่บ่าวจูนมักครับพี่น้องพ่วงหางยาวครับประมาณสามคืบพี่น้อง
ครับ
<laughs> เกือบฮอดพื้นนะครับเครื่องดำโค่นหางดำนะครับงัวจักเดือนละบ่าวเล่
ประมาณสิบ ครับสิสองปีแล้วล่ะครับ
สิบ สิบแปดสิบเก้ายี่สิบเดือน
ครับประมาณยี่สิบเดือนครับ
ประมาณยี่สิบเดือนครับพี่น้องอุ้ยงามแห้งนะครับ
เพราะว่ามันสิพร้อมผสมแล้วนะครับ
พร้อมผสมนะครับเนาะแต่ว่ายังบ่ผสม
ครับ ครับ
นะครับเต้านมงามพี่น้องลึงกระชับนะครับข้องามนะครับข้อสร้างก็งามสาวนี่นะครับเอาเบิ้งให้เบิ้งนิดนึงพี่น้องโอ้พอดีเพิ่นยืนพอดีหลังงามนะครับเป็นเส้นนะครับเนาะ
ครับ
อ่าอ่าจอมอยู่มองเคลื่อนมองกลางห่มเนาะ
ครับผม
มองกลางห่มนะครับงามพี่น้องเปิดไว้เท่าไหร่ครับสาวนี่
เปิดไว้แปดสิบห้าครับ ราคาเปิดต่อรอง
แปดหมื่นห้าพันบาทราคาห้อง
ครับ
นะครับราคาห้องสาวเตรียมผสมนะครับแปดหมื่นห้าพันบาทพี่น้องแข้งขาใหญ่ครับอ่าถ้ามันขึ้นนี่เอาขอขอความคิดเห็นเนี่ยถ้าคิดว่าขึ้นรอบหน้าเบ้าเล่สิเอาพอยังมาใส่คิดว่า นอกจากซูเปอร์เอ็ก
ครับ
เค เอฟ สามหนึ่ง
เค เอฟ ครับ เพราะว่าแข้งขาได้แล้วครับ
เคเอฟ ครับ
แข้งขาได้ใหญ่แล้ว
ใส่ ครับใส่ เค เอฟ สามหนึ่งเข้าไปอีก
ครับ
เพิ่มความหนาเนาะ
ครับ
เพิ่มความหนาให้เพิ่นนะครับแข้งขากับสีใหญ่เพิ่มไปอีกเนาะเพราะว่าเค
ครับ
เอฟ สามหนึ่ง พอเพิ่นใหญ่ครับแข้งขาแม่นี่ก็ใหญ่เนาะโอ้เพราะว่าเหตุผลที่ดักใบบ่แม่นหยังเด้พอชัยพรเพิ่นมักซูเปอร์เอ็ก
ครับ ครับ
อ่านี่คือสาวที่หนึ่งเนาะครับเนาะ
ครับ
อ่าสาวที่สองอยู่ข้างๆกันพี่น้องแดงก็วังหันครับสาวนี่สิออกแบบเม็ดบักขาม
พี่เอาใบไหมพี่ใหญ่
เม็ดบักขามนะครับสาวนี่เป็นเม็ดบักขามนะครับโค่นขาใหญ่พี่น้องแข้งขางามผสมละติ
พี่เอาใบ ผสมแล้วครับ ได้สองเดือนแล้วครับ
เอ้าโอ้แสดงว่างัว
สมซีไว้ครับ
แสดงว่างัวนี่ยี่ยี่สิบกว่าเดือนแล้วแม่นบ่
ครับยี่สองปีกว่าสองปีแล้วล่ะครับ
สองปีนะครับผสมซี
ครับ
วาย ศูนย์ เก้า หก พี่น้อง ผสมเมื่อวันที่สิบสองมิถุนายนหกสามเนาะครับเนาะ
ครับ
สองรอบนี่นะพอเนาะ
ครับ
สองรอบแล้วพี่น้องน่าสิผ่านบ่พอว่า
ผ่านครับน่าสิผ่านครับ
ผ่านเนาะครับเนาะโค่นหางดำกลมนะครับเครื่องดำโอ้เรื่องกระชับเหตุผลที่บ่าวจูนบ่ยางไปทั้งนั้นพี่น้องย่านย่านมันมืดนะครับเดี๋ยวงัวมันสีบ่งามเดี๋ยวพี่น้องสิบ่ว่านะครับถ้าพี่น้องอยากเบิ่งเดี๋ยวพาไปเบิ่ง <laughs> เดี๋ยวผัดสีบ่เสือบ่าวจูน
ครับ
<laughs> เออนะพี่น้องมันสิเป็นเหมือนมืดนะครับมันสิเห็นเป็นโค้งแต่ว่ามันก็เห็นอยู่ครับอืมเห็นอยู่แต่ว่ามันก็บ่งามซ้ำทั้งนั้นเนาะบาวเหล่เนาะ
ครับผม
ครับ ผสม ซี วาย ศูนย์ เก้า หก ไว้ได้สองเดือนนะครับคลิปหูดำออกโบดอ่ะย่างกับทั้งเก่าพี่น้อง อืม นี่บาดมาเบิ่งหน้าเพิ่นครับพี่น้อง หน้าเพิ่นงามนะครับนี่คลิปหูดำออกโบดแข้งขาคอดำเนาะครับเนาะ
ครับ
โอ้เป็นแต่ งามเนาะเพิ่นใส่ ซี วาย เพื่อว่าสิเพิ่มเนื้อหนังแม่เพิ่นเนาะ
ครับ
เออแม่เพิ่น เนื้อหนังบ่หลายปานใดแต่ว่ากะโครงสร้างให้เนาะครับเนาะ
ครับมันออกมันหลายแล้วครับแม่นี่
ซีวายศูนย์เก้าหก ครับผมเปิดเท่าไหร่ครับแม่เนี่ย
แม่นี่ก็เปิดแปดสิบห้าครับ
แปดหมื่นห้าพัน บาทซ้ำกัน
ครับ
นะครับเอาถามถามเป็นด้วยความอยากรู้นิดนึงถ้าพี่น้องสนใจคู่นี่ให้เพิ่นเท่าไหร่เอาเอาแบบต่ำๆเลยเอามองสิเอานะ <laughs> ตัวละแปดหมื่นห้านี่เอาลดให้เท่าไหร่พอชัยพร ถ้าพี่น้องอยากได้คู่นึงเนี่ยเอา เออสมมุติสมมุติ สิบหก
สิบหกนิดๆครับ
มีนิดอยู่บ่
ถ้าเว้า
<laughs> มีนิดสิบหกนิดนิดนี่ร่วมค่ารถแม่นว่า
ถ้า ถ้าเว้าเข้ากันก็อาจสิบหกก็สิได้
เออ สิบหกกสิได้ร่วมค่ารถพร้อม <laughs> ส่งให้ถึงที
ครับ
<laughs> คู่นี้พี่น้องบ่าวจูนต่อไว้ให้แล้วครับสิบหกขับแสนหกพร้อมส่ง
ครับ
<laughs> โอ้ยพอใจพ่อแล้วจะเป็นใจดีนะครับ อ้าวเดี๋ยว
ส่วนมากมันสิเป็นจั่งซั้นล่ะครับ เปิดแผงขายถูก <laughs>
เปิดแพงขายถือคือ ให้ฟ้าวโทรมาแม่นบ่ครับ
ครับผม
ส่วนมากเปิดไปแพงๆให้พี่น้องโทรมานะครับอืม บอกง่ายซะก็คือที่เปิดแพงไว้เพราะว่า คัดกรองขั้นต้นสำหรับคนที่มักอีหลีจังโทรมาเนาะครับเนาะโทรมาประเดี๋ยวของถือซ้ำอ้าวเมื่อกี้ที่บ่าวจูนบอกว่าเพิ่นมีประมาณแปดเก้าโตในคอกเพิ่นท่านได้เปิดพี่น้องแต่ว่างามแห้งครับสีเดียวกันบัดทุกโตพี่น้องเดี๋ยวบ่าวจูนให้เบิ่งครับสำหรับคอกคอกของนอกนี่ครับเนาะ
ครับ แม่นครับ ครับผม
อันนี้เป็นลูกกระทบ นะครับลูกกระทบบาซินบามันงามนะครับหนางามนะครับนั่นเป็นสาวนะครับเป็นสาว สาวนั่นท่านในท้องเนาะ
ท้องแล้วครับ ท้องสามเดือน ตรวจท้องตรวจผ่านแล้วครับ
ตัวท้องประกันท้องสามเดือน
ครับผมตรวจท้องแล้วครับ
อ่า อันนั้น ราคาประมาณสำใดเฮ้ยสาวนี่
เปิดไว้แปดสิบหกครับ
อ่าแปดสิบหกนะครับเนาะแล้วก็แม่นี่ นะครับที่เพิ่นท่านนี่เปิดนะพี่น้องอืมรอบนี้บ่เปิดนะครับ แม่นี่ อยากได้ขายเบิด <laughs> พ่อเพิ่นว่า เออว่าแต่ได้ราคาแม่นี่ประมาณเท่าใดพ่อคาดคาดว่า เจ็ดสิบเจ็ดนะครับประมาณเจ็ดสิบเจ็ดก็สิได้เอาจักเจ็ดสิบห้านี่นะมั้งบ่าวจูนว่า
ครับ <laughs>
แอนไว้พ่อ
ครับ
นี่น่าสิเอามองหันดีบ่ดีต่ำกว่านั้นเนาะพ่อเนาะ
โอ้ถือกันบ่ได้ยาก
เออ บ่ถือกันบ่ยากพร้อมส่งพร้อมที่โอ้พ่วงหางถึงผืนเลยพี่น้องหางงามนะครับแม่นี่เพิ่นท่านนี่เปิดนะครับเพราะว่าอ่า ลูกในท้องเท่าไหร่ก็จักเดือนเหรอ
สามเดือนกว่าแล้วครับ
สามเดือนกว่านะครับ
ตรวจท้องเรียบร้อย รับประกันท้อง
เอ่อประกันท้อง
ครับ
แต่ว่าคลิปนี้บ่เปิดเนาะครับเนาะงามพี่น้อง อ่าอยากได้จะมาเบิ่งเนาะบ่าวเล่
ครับผม
ครับ มาถ้าพี่น้องสนใจงัวเอาทั้งหมดนี่แหละเอาที่ไทยเบิ่งมื้อนี้นะครับสองสาวก็อยู่ในคอกนี่ให้โทรหาบ่าวเล่เบอร์ใดครับ
ครับ ศูนย์แปดแปด
ครับ
สามเจ็ดห้า
ครับ
หกสี่หนึ่งหนึ่ง
หกสี่หนึ่งหนึ่ง
ครับ
อ่าบ่าวเล่เนาะครับเนาะ
ครับผม
พิกัดบ้านคำสังบอตำบลน้ำปีกอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ
ครับ ครับ
ข้อข้างในมีอีกจักตัว
ข้อข้างในมีอยู่สามครับ
ได้ข่าวว่าของจริงเลยตีข้างใน แม่นบ่
ก็งามครับ <laughs> งามอยู่นะครับ
<laughs> เออเดี๋ยวบ่าวจูนสิย่างไปเบิ่งพี่น้องได้ข่าวว่าพ่อเพิ่นได้ลูกผสมบามันเลือดสูงมาแม่นบ่พ่อ ครับ
ครับ
หัวโหลดแม่นบ่
หัวโลนครับ
โอ้ยเดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งแต่ว่าบ่ทายพี่น้องเบิ่งดอกผู้ใดอยากเห็นตัวจริงให้มาเบิ่งที่คอกนะบ่าวเล่เนาะ
ครับผม
อ่าโอเคครับสำหรับคลิปนี้พี่น้องก็ขอบคุณบ่าวเล่เป็นอย่างสูงที่ให้บ่าวจูนมาเบิ่งงัวงามๆคอกนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณคุณพ่อชัยพรนำนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนที่เขามากดติดตามกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
Subscribe เป็นกำลังใจให้บ่าวจูนหาเบิ่งงามๆฝากพี่ตอนน้องแบบนี้ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับขอบคุณครับบ่าวเล่
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ